สวัสดีค่ะ พบกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ ที่ร้านแตงโมคาร์ค่ะ ลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้เอาใจวัยรุ่นแบบว่าบอกเลยพ่อน้อง All New นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ สี่ ประตูแบบประหยัดน้ำมันนะคะ วันนี้นุ้ยเอามาเสิร์ฟให้แล้วค่ะ กับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ ZP DDI นะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวตัวท็อปสุดของเครื่อง พันเก้าร้อย ค่ะ วันนี้มากับปี สองพันยี่สิบ บอกเลยนะคะ ว่าเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้น เอาอย่างนี้นะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า คันนี้นะคะมีอะไรแปลกใหม่มาให้ลูกค้า มาดูกันบ้างนะคะ แต่หนูอยากจะบอกว่าราคานะคะ หายไปจากป้ายแดงเกือบ สามแสน บาทกันเลยทีเดียว ใครอยากรู้ราคานะคะ ดูให้จบคลิปค่ะ ไปกันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ body น้องมาเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ และระบบไฟหน้าของเขานะคะ เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ให้ ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าเขามาเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่หมดค่ะในส่วนของตัวล้อนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานมาเป็นแม็กลายเขากวางสีสวยๆแบบนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะขออนุญาตเบิกยาง Bridgestone ค่ะ ยางดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ใหม่กว่านี้ต้องปี ยี่สิบหก นะคะ อันนี้ถือว่าใหม่ที่สุดแล้วนะคะ มากันต่อเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว HI-LANDER เป็นตัวยกสูงนะคะ จะมีในส่วนของบันไดข้างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ระบบตัวนี้ตัวท็อปค่ะ เป็นระบบ keyless กุญแจให้แล้วนะจ๊ะ ตัวนี้มากับรูปแบบรถ สี่ ประตูค่ะ ลุกนั่งสบายไปกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ มาดูกันด้านหลังเลยค่ะ สำหรับด้านหลังของน้องนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้มี navigator ให้ด้วยเนาะด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะมีบันไดด้านหลังให้ลูกค้าด้วยค่ะ เวลาขึ้นลงนะคะ จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และแม็กไลเนอร์นะคะ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานจริง ๆ ค่ะ ไมล์เจ็ดหมื่นโลแม็กไลเนอร์แทบจะยังไม่ได้ใช้งานเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยดีไหมคะ ลูกค้าคะเดี๋ยวเจอด้านในกันหน่อยนะคะ ว่าออปชันน้องมีอะไรเพิ่มเติมค่ะ วาร์ปมาด้านในกันเลยค่ะ ลูกค้าคะสำหรับคันนี้นะคะ ที่บอกว่าเป็น สี่ ประตูตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ ดูออปชันด้านในกันต่อเลยค่ะสำหรับภายในนะคะนุ้ยขออนุญาตให้ดูในส่วนของจอเลยค่ะ สติกเกอร์พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย น้องมาพร้อมกับ navigator แบบนี้นะคะ แล้วกล้องมองหลังให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าค่ะคันนี้จะมากับเกียร์ หก speed นะคะ ที่บอกว่าเร็วแรงขับมันแต่ประหยัดน้ำมันค่ะ และพวงมาลัยนะคะมากับ multifunction ที่เป็นพวงมาลัย multifunction สองด้านเลยค่ะ เลขไมล์คันนี้อย่างที่บอกนะคะ จะอยู่แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง แน่นอนค่ะลูกค้าค่ะระบบทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเลย มาต่อกันกับเบาะด้านหลังนะคะ ที่บอกว่าเป็นรถสี่ประตูไปกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ ด้านหน้าว่าแอร์เย็นแล้วค่ะ ลูกค้าค่ะยังมาพร้อมกับแอร์ตอนด้านหลังด้วย ต้องบอกว่านั่งด้านหลังแล้วนั่งสบายนะคะแอร์เย็นแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ เดี๋ยวหนุ่ยบอกราคานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้าเลยจ้า ขออนุญาตย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ กับคันนี้เลยค่ะพ่อ All New สี่ ประตูนะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะคะ บอกเลยเครื่องยนต์ตัวใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้านุ้ยขออนุญาตนะคะ เปิดราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่อยากผ่อนเบาๆ สบายๆนะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนประมาณเพียงแค่วันละ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นค่ะ หรือผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิดๆเท่านั้นนะจ๊ะ สูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดและที่สำคัญนะคะเต็นท์ของเรานะคะ ยังมีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับรองรับลูกค้าด้วยค่ะ ใครกำลังมองหาสำหรับ All New คันนี้นะคะ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ วันนี้นุ้ยเปิดราคาจากป้ายแดงหายไป สามแสน บาท ขออนุญาตในคลิปนี้นะคะ เอาไป ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ มีคันเดียวเท่านั้นจ้ะ ติดต่อนุ้ยได้ที่ร้านแตงโมคาร์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ